เฮโยจีจีนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านสลัมอินดี้ นั่งกินเบียร์กับน้อง น้องเพิ่งมาตอนขวดที่สี่ นั่งกินคนเดียวอยู่แล้ว ตอนนี้ ขวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยังเหลืออีก สามขวด ลังหนึ่งพอดี อยู่ในตู้เย็นนะคะ นั่งกินอยู่สลัมอินดี้นั่งกินกับ วุ้นลูฟี่
โอ้หนีหนีหนี
นี่อ่ะฟังฟังเพลงฟังเพลงเบาๆอยู่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนะ ไม่เห็นไม่เห็นเลย The Mood ทุกวัน อยากเที่ยวมาก ถ้ากลับบ้านมา แต่ต้องเลี้ยงบักนี่ ต้องเลี้ยงบักนี่ ไปไหนไม่ได้ แม่มันขายของ ต้องเลี้ยงมัน ถ้าไม่เลี้ยงมันแม่ง ทุกวัน ชาวบ้านแถวนี้เขาโวยวายหมด ต้องเลี้ยงมัน ตอนนี้ก็ สรุปแล้วแดกอยู่บ้าน เมาอยู่บ้าน จบ เมาแล้วนอน ไม่ต้องไปยุ่งใครเลย เมานอน แค่นั้นดู แค่นั้น พี่สิงห์เบาๆเบากับ วุ้นลูฟี่ เมากับน้องสองคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าใครว่างก็มานะ บ้านพ่อแพรวจังไหนเนาะนี่ ไปเลย บ๊ายบาย
จังไหนเนาะ